สวัสดีครับ นาทีที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูระบบบ้างครับ นี่ก็ครั้งแรกนะครับ มันอาจจะต้องไป set set up รอบมอเตอร์ หลาย ๆ ตัวครับ นี่ก็คือทีมวิศวกรต้องการรู้ว่า มันจะเป่าแค่ไหนสะอาดแค่ไหน เดี๋ยวลองดูครับ นี่วิศวกรเราขึ้นแล้วครับ <laughs> ช่วยทุกอย่างครับ ช่างไฟนะครับ มา ตอนแรกแหกหมานนะครับ ขอให้คล่อง ระบบไม่ต้องกลัวเรากลัวแค่รอบนี่ครับ <coughs> อันดับแรก เราต้องยกมอเตอร์ครับ ยกชุดปล่องครับปล่อง ชุดพัดลมนะครับ ชุดเป่าใบนะครับ มันก็ เบนซ้ายเบนขวาเป่าหน้าเป่าหลังได้หมดครับเนี่ยอ่ะยกขึ้นแล้วครับ control ด้วย หน้าจอ touch screen ทั้งหมดนะครับ ที่ต้องบอกก่อนว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบเราตัดออกให้ครับ เป็น manual ทั้งหมดได้ครับ <coughs> นี่แล้วก็จะเบนซ้ายเบนขวาได้หมด จะเบนไปทางไหน เอา รอบมอเตอร์รอบพัดลมสั่งได้นะครับ สั่งรอบหน้านี่สั่งได้ จะเอาเร็วแค่ไหน speed แค่ไหน ได้หมด อ้าวเดี๋ยวจะสั่งหน้าครับ นะ speed หน้าขึ้นได้เลย เดี๋ยวพัดลมนะครับ เอาเดี๋ยวมาดูรอบพัดลมครับ นี่พัดลมตัวนั้นนะครับ <coughs> ปรับได้หลาย speed นะครับสี่ speed นะครับที่ที่ออกแบบไว้นะครับอ่ะ ไปแล้วครับสายตึงแล้ว อ่ะเริ่มรอบขึ้นแล้วครับรอบ ปีครับ นี่ได้หมดนะครับ เป็นชุดโซ่ลำเลียงนะครับเนี่ยที่ผสมอ้อยมา เป็นโซ่ลูกปืนนะครับ เอา speed ใบตัดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวมาดูครับ ต้องบอกว่าคนขับยังไม่เคยขับเหมือนกันนะนี่ คนขับเคยขับแต่รถเกี่ยวนะครับ ดู speed ใบมีดนะครับ ก็จะมีชุดสกีข้างนะครับค้ำ อ่าชุดสับสับท่อนนะครับชุดสับท่อนขึ้นแล้ว นี่ต้องบอกว่าเป็นยังเป็นเครื่องเดิมๆครับยังไม่ได้จูนกาวนานะครับกาวนายังไม่ได้จูนนะนี่ ครับ เต็มสูตรแล้วครับ มีการโหลดครับ <coughs> อืม นี่ปรับ speed ด้วยจอไฟฟ้าทั้งหมดนะครับ เนี่ยครับกว่าจะทำให้มันสำเร็จได้ไม่ใช่ง่ายๆนี่คือ ต้องบอกว่านี่คือการ test เดี๋ยวครับการ test test ระบบ แต่ดีไซน์นี่ทรงนี้ลงตัวหมดแล้ว สรีระเรื่องแข็งแรงนี่ยกให้เขาแต่ ยังติดปัญหาที่ระบบอยู่ครับ เครื่องยนต์น้ำมัน เครื่องยนต์นี่เดิมๆครับยังไม่ได้จูนนะครับ เอา เดี๋ยวมาลองดูครับ นี่แค่ test ระบบสับท่อนนะครับพัดลมมันยังไม่ได้เปิดนะครับยังไม่ได้เปิดพัดลม เดี๋ยวดูการ balance ของปั๊มก่อน Test ระบบสับท่อนแล้ว นี่คือลงโปรแกรมยังไม่เสร็จนะครับ โปรแกรมยังลงไม่เสร็จนะ โปรแกรมยังไม่สมบูรณ์ ต้องเพิ่มรอบลดรอบหลายตัวบางตัวอยู่ครับ นี่เราต้องการ test ระบบต่อระบบตัด นี่ก็ดูเรื่องต่อเรื่องอะไรอยู่